พลาดอนครับ พลาดอนมันคัดอยู่ โอ้พลาดอน นะ
เออ
มาตัก
ถ่ายรูปดู
ตักตัก เดี๋ยว ยังละ
นมซีโร่ลาบแล้วมั้ย
ยังละ อ่าใส่ละ พลาดอน โอ้หนักกว่าจะ
หนักไหม
เฮ้ย อาจ้าเฮา
เห็นบ่ มันต้องตั้งมันขึ้นตัวนี่ เห็นบ่มีมันตัวใหญ่วะ
เยี่ยม
มันต้องถือขึ้นนี่วะ
เอามาซื้อผีมันค่อยจะตัวไง
เอาจับเอาจับก็ได้มาบ่ยาก
ลองเบียดได้ไหมอยู่ไหม หยุดของได้
บอกเขาว่า เขาอยู่ปากนี่นะ
เยี่ยมเยี่ยม สุดยอด อืมอืม
คือว่า
เยี่ยมจริง
พลาดอน
จะรู้วะ
หาโลหกโลเลย
ตรงนี้น้ำล้างมือถึง
นั่นนั่นเรื่องทาง
ทั้งเขา อื้อหือโอ้ มันอ้าปาก
ถ่ายวิดีโอมาถ่าย
ถ่ายวิดีโอแกก็ไปแคปเอาอุ้ยเยอะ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 
ฮะแล้ว
พอภาพวิดีโอนี้ชัดแจ่มแจ๋ว
ถ่ายภาพเด้อของเขาถ่ายภาพเด้อ